เมื่อวานมีการเปิดตัว Apple นะ iPhone 16 นะครับปรากฏว่าหุ้นเนี่ยไม่ดีนะ ระหว่างที่เปิดตัวบอกว่าจะไปในทิศทาง AI แล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรใหม่เนี่ยระหว่างการเปิดตัวเนี่ย Apple หุ้นตกไปหน่อยหนึ่งนะถึงแม้ตอนจบจะ recover กลับมาได้ แต่ว่าก็เรียกว่าไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงลุ่มๆดอนๆแล้วกันนะเหนือสิ่งอื่นใดครับ การเปิดตัวครั้งนี้ครับ ไปดูตลาดที่จีนหน่อยว่าคึกคักแค่ไหนนะครับ มีการเตรียมการที่จะ launch ตัว iPhone 16 เนี่ยออกไปจากทุกช่องทางนะครับ ผมไปเริ่มจากที่เทียนเมาก่อนนะครับเทียนมอนะครับ Tmall นั่นเอง Tmall App Store นะครับเป็น Alibaba แหละก็คือเถาเป่าค่ายเดียวกันนะแต่ Tmall เป็นแบบ Official Shop ก็ล่าสุดมีการเตรียมการบอกจะเปิดตัวนะ Pre-sale ก่อนเลยนะครับไม่ต้องรอเปิดตัววันที่ 20 ถูกป่ะ 20 เริ่มขายได้ ขอ Pre-sale ก่อนเลยวันที่ 13 นี้เริ่มแล้วนะครับคืออีก 2 วันข้างหน้าเริ่มเปิดจองเริ่มเปิดขายตั้งแต่ 8 นาฬิกาตอนประมาณ 2 ทุ่มตามเวลาประเทศจีนนะครับจองเสร็จปั๊บเดี๋ยววันที่ 20ก็ส่งให้ทุกคนนะครับอันนี้คือ Tmall ล่าสุดออกมาเท่าที่ผมไปสืบมานอกเหนือจากนี้จิงตงนะครับจิงตงก็เปิดตัวเช่นเดียวกันนะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งแบบเร่งด่วนนะขายผ่านเว็บแล้วก็มีการโปรโมทนะราคาก็เนี่ย iPhone 16 Max Pro Max เนี่ย256 กิกอยู่ที่ 9,999 หยวนนะโดยประมาณ 1,405 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะไคโซเขาบอกว่าหลังจากเปิดตัวเนี่ยวันที่ 20 เนี่ยส่งถึงมือภายในชั่วโมงนะภายในหลักชั่วโมงโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นนะฮะคือพอ Apple ให้เริ่มขายปั๊บเนี่ยถ้าคุณสั่งไม่กี่ชั่วโมงคุณจะได้เลยนะครับคุณไม่ต้องรอวันรุ่งขึ้นนะไม่กี่ชั่วโมงจะไปถึงบ้านคุณทันที ถ้าคุณอยู่ในเมืองนั้นนะเอากันขนาดนั้นเลยนะฮะก็นี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับทีนี้อีเวนต์เนี่ยมันใหญ่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องติดตามคือยอดมันจะใหญ่ตามหรือเปล่า demand มันจะเยอะตามที่คิดหรือเปล่านะครับก็ลองมารอดูกันนะทุกคนเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะฮะที่จะขายแล้วก็ได้ข่าวว่าครั้งนี้ iPhone 16 เนี่ย Apple เตรียมสต็อกไว้มากกว่าเดิมอีกนะฮะเตรียมสต็อกไว้มากกว่าเดิมเพราะมั่นใจว่าจะขายได้มากกว่าเดิมก็ต้องรอดูว่ามากกว่าเดิมจริงไหมถ้าเปิดไปเสร็จแล้วมันแป๊กเนี่ยมันก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งเหนือสิ่งอื่นใดครับนะคู่แข่งของ Apple เนี่ยตามมาติดๆก็คือคนนี้เลยนะครับ Huawei Mate XT นะเปิดตัวหลักชั่วโมงตามมาติดๆนะครับคุณดูนะครับเป็นโทรศัพท์พับได้ 3 พับเครื่องแรกของโลกพับให้ดูพับให้ดูนี่ 3 พับนะครับแล้วความดีงามของไอ้ Huawei Mate XT เนี่ยดูพับมา 3 เด้งนะโคตรกว้างเลยนะแล้วก็ดูกันแบบสะใจมันจะกลายเป็น iPad เล็กๆแล้วนะคือโทรศัพท์แหละแต่ผมว่ามันความใหญ่มันจะใกล้ๆกับ iPad นะมินิ2เด้งหรือเปล่ามันใหญ่อะนะครับเพราะคุณพับ3พับเลยนะครับแล้วก็ความบางมันคือที่สุดนี่คือการเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาจากนักรีวิวนะคุณดูนะมันพับ3ก็จริงนะแต่มันบางเมื่อเทียบกับตัวโทรศัพท์พับ2ทั่วไปกลับกลายเป็นว่าหนากว่านิดเดียวนะคุณดูพอกลางมาเนี่ยมันบางมากนะครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นนะนี่การเปรียบเทียบครับว่า Mate XT กับ Mate X5 เนี่ยความหนาเป็นอย่างไรนี่กลายเป็นว่าไอ้พับ3เนี่ยหนากว่าไอ้พับ2นิดเดียวเองนะแทบจะพอๆกันนะเขาเลยบอกว่าถึงจะพับ3แต่ความหนาไม่ได้เป็นปัญหานะครับนี่คือสิ่งที่ Huawei โปรโมทออกมาเรารอดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าความตื่นตาตื่นใจตลาดในจีนก็ดูมันจะคึกคักพอสมควรเดี๋ยวเดือนหน้านะฮะเดือนหน้าผมไปจีนแล้วเดี๋ยวผมจะไปจับ <laughs> นะเดี๋ยววันที่ 17 นี้ไปฮ่องกงนะเผื่อบางทีมีก็จะหยิบมาดูเหมือนกันนะฮะ